พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันพฤหัสบดีที่ 29 สิงหาคม คริสตศักราช 2024 คำพยานชีวิตโดยคุณแอนนา โฮโรดีลอฟสกา เอสโตเนีย ในหัวข้อเรื่องเราจะอวยพรเจ้า และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมฮีบรูบทที่ 6 ข้อ 14 ถึง 15 คือตรัสว่าเราจะอำนวยพรเจ้าเป็นแน่ และจะให้เผ่าพันธุ์ของเจ้าทวีมากขึ้น เช่นนั้นแหละ เมื่ออับราฮัมได้ทนคอยด้วยความเพียรแล้ว ท่านก็ได้รับพระพรตามพระสัญญานั้น คุณแอนนา โฮโรดีลอฟสกา เป็นพยานว่า
ปี 2022 เป็นปีที่วุ่นวาย เต็มไปด้วยเหตุการณ์ที่ไม่น่าพอใจ เกิดสงครามในประเทศยูเครนบ้านของดิฉัน ดิฉันทราบว่าไม่สามารถรับมือได้ด้วยตัวเอง ดิฉันตัดสินใจไปทุกที่ที่พระเจ้าจะทรงนำดิฉันไป ช่วงปลายปี ดิฉันก็ได้มาอยู่กับเพื่อนๆ ที่อยู่ในขั้นตอนของการย้ายบ้านใหม่ มันเป็นความเร่งรีบและความวุ่นวายมาก ฝุ่นจากการก่อสร้าง ดิ้นรนกับการหาเงิน และปัญหามากมายในครอบครัว แม้จะมีความท้าทายในการย้าย แต่จิตใจของดิฉันก็เปลี่ยนไปด้วยความยินดีสำหรับบ้านใหม่ของเพื่อนๆ ซึ่งพวกเขาได้รับเป็นการตอบคำอธิษฐาน ดิฉันรู้สึกว่าที่นั่นเหมือนบ้าน ดิฉันชอบใช้เวลาพูดคุยกันในครัวของพวกเขา และทำให้ตัวเองอบอุ่นหน้าเตาผิง เราฉลองปีใหม่ด้วยการล้อมวงอธิษฐานกับกลุ่มเพื่อน และครอบครัวฝ่ายวิญญาณของดิฉัน ขอบคุณพระเจ้าที่ดิฉันมีเงินเพียงพอสำหรับทุกสิ่งที่ต้องการ แม้แต่โต๊ะอาหารคริสต์มาสตามประเพณีดั้งเดิมของยูเครน พระเจ้าอวยพระพรดิฉันมากจริงๆ พระองค์ทรงสัตย์ซื่อเสมอ ข้อคิดสำหรับวันนี้ แม้ในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด พระเจ้าสามารถเติมเต็มข้าพเจ้าด้วยความชื่นชมยินดี และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อประเทศที่ประสบกับภาวะสงคราม ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณที่ช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายเติบโตขึ้นในความเชื่อ ถึงแม้กระบวนการอวยพระพรและการทวีคูณนั้นมีความยากลำบากปนอยู่ด้วย แต่วิธีของพระองค์ดีที่สุดเสมอ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ